ชายโทนเห็นยังปลาคณะบ่ลูก
สบายดี
เออสบายดีลูกหลานสบายดีปะลุงก่อนนี่สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีไปดูคนเราพี่น้องทุกคน
อืมมื้อนี้มานามาหว่านก้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยพอดีว่าฝนตกพอดีเนาะ โอ้บ่ได้หลุด คักๆอีหลีฝนมื้อนี้ ตกให้งามอีหลีพี่น้องเอ้ย น้องบ่าวเผยก็มาฮอดให้ฮอดนาแล้ว ฝนตก หยังอะนะ โอ
ไปแล้ว
้ฝนตกดินน้ำบ่นี่ เปื้อนเปื้อนเปื้อน
อ้าวถ้าว่าให้น้ำมาสองขวดอะ
จักแล้วไปเอาอีกไป
ฮะ
ไปดิป้าลุงก่อน
สบายดีป้าดูไม่ได้กะมาแต่บุญพ่อมาแต่เวียกมากับมาแต่ฝนอยู่เพื่อนกินข้าว
เอ อ
กิน
บ่ได้ยินบ่มันไกลโพด <coughs> ไม่ใช้ออกกินเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช้
ไม่แต่บุญ
อืม เอาน้ำขวดน้ำมาให้อีกไว้มาพอกินได้นี่
บ่
หาตู้เย็นไว้ ฝนตกแห้งบ่
แห้ง
ฮะ
แห้งอีดีนำคลองจนได้เลย
อืมน้ำคลองหลายบ่
เลย ค่ะมื้ออื่นนี่ทุกคงนอนไปมื้ออื่นนี่ไว้
ลูกน้อยไปใช้น่ะ
ทุกคงนอนไปโลกกาแอเนาะ
อืม
โลกกาเนาะ
ลูกกล้าอยู่ไส กล้าอยู่หน้าบ่
เลย
โอ้อ้ายไปใช้น่ะ ฮะ สบายดีก่อน
ไปดี
ไปเข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้
โบนี่พูดจักไปใช้ไง
ครูบ่เข้าบ่
อืม
อืมฝนตกเมื่อกี้นี่พี่น้องอะเนาะ
ตกไหนตกแห้งไหม
มาฮอดบ้านก็ฝนตกพู้ อ๋อตกแฮงอยู่ดีว่าลูกสาวว่ะ
ตกแห้ง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนเบิดสู่ผู้สู่คน ผู้อ๋อน้ำจุดอ่างเด้อหั่น
นั่นเสียงอ่างเลยนะ
อืม โอ้ โหมองนี่ สบายดีดีทั้งแม่รุ่น บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
จะถ่ายพ่อจะถ่ายดู เตี้ย
สบายดีเนาะ แม่รุ่น
สบายด
บ่ได้ไปีหาเฮ็ดหาหอนบ่มื้อนี้
บ่พักผ่อนมื้อนี้ค่ะ
ไปไสจังพักผ่อนหนักเฮ็ดเวียกหนักบ่
เมื่อยมากนี่
เมื่อย
ไปหามันบ่มี
เออ จังไดทางอยู่ไร่อยู่นาฝนตกแฮงอยู่บ่
แล้วข่อยบ่ไปข่อยไปแต่เช้า
อืมไปยังแต่เช้าน่ะ
ไปเบิ่งขับปลูกข่อย
อืม พอบ้านอยู่บ่
ในภาค ในภาคเลย
ผ้าว่าน่ะใช้หัวมันน่ะ
ภาคแล้ว
อืมกินข้าวยังอยู่เฮือนมื้อนี้
สิกินมะม่วง
นึ่งข้าวหายแล้วมื้อเช้านี่ก็ไปพี่น้องเนาะ อ่า ไปเช้าแน่เช้านี่ ถือว่าเรียบร้อยขึ้นเฮือนน้องเตี้ยก็ได้ ทางพระอาจารย์เพิ่นก็พากันกลับเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ โอ้เห็นนักม่วงแล้วอยากเอาได้มาจาก จากคำจากบาทเลยนะ อืม มื้อนี้พู้นแหล้วพี่น้องเนาะพากันไปบ้านก้าบ้านมุ่งบ้านนี่ อยู่นะ
อ่าน่ะเปื้อนลูกหลานจะดิ
จะไปดินหน้าไหมลูก เอา ไปสิลอกเป็ดเนาะ อืมม่วงมัน อืม
โอ้ยคงสีปิด
อืม
มีแหง มีแหงหู เบาหย่องด้วย
บ่ อืม อย่างรถคือแปลแท้อย่างรถเนาะ
ซึม
เอาแปลภาคอีกที <coughs> ดีหน้าไม่ลงเปื้อนเด้อเปื้อนเด้อ มาแม่มาแม่
น่ะเปื้อนอย่าดิอย่าดิเข้ามา
ไว้ไว้ ตกคนนี้เดี๋ยวดีหน้าต้องประดินไปน้ำหน้าตะดิน นอนหน้าดินอยู่หน้าผมตกมา
แข่งเลยค่ะบุญมาก
ฮะ แข่งเลยละ อืม ดินเปื้อนนะลูกเด้อดินเปื้อนเด้อ มาไว้ไว้
สบายดีป่ะลูก
เออ เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวติด อ่าต่อกันไหม อืม เอา ร้องเพลงยัง
อ่ะให้นะ
ยัง
เออเอาส้มดื้อไทยนะ
ฮะ
เอาส้มดื้อไทย
มันทำไมมันเป็นตลุก
ร้องอยู่เพลงยังเป็นน่ะ
แล้วก็พันเธอแล้วแล้วก็ทิมเธอไปเดี๋ยวเอาไว้แค่เพียงน้ำใจได้ดินได้เธอไม่
เฮ้ยไปเกิดไหม แม่เกิด
เนื้อ
รักเธอแล้วดูตัวมากไว้แล้วก็คือแล้วก็ชมดีให้แล้วก็พันเธอแล้วไอ้
อื ม
เพลงนี้ร้องไม่เป็น
อ้าว ไปใช้แน่มือนี่ไปใช้แน่มือนี่ ตีนเปื้อนน่ะไปล่างเด้อ
มืออื่นไปลูกก้า มืออื่นไปลูกก้า
เลี้ยวก้าใช่ไหม
ลูกก้ามือ
เอ้ย
เอาเพลงมาเลย
มื้อนี้ก็ฝนตกแต่เช้าพุ่นพี่น้องเอ้ย ออกมานามาหว่านก้ามื้อนี้ เอากราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน เนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้ มาฮอดนา
นั่นเฮ็ดให้ศพเอื้อ
เป็นไง ฮะ ใช่ป่ะ เป็นไง ฝนตกละแห้งบ่
อุ้ย
น้ำลายบ่
หนาว
ฮะ
หนาว
หนาวบ่ อ๋อรุนปานขนาดเลย อ๋อผมน้ำพี่น้องเอ้ย อ๋อบรรยากาศ ให้อยู่นะพี่น้องเอ้ย ผู้ลูกชายกะ สบายดี ชายโทนเห็นยังปลาคณะบ่ลูก
สบายดี
เออ สบายดีลูกหลานสบายดีปะลุงก่อนนี่ สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีไปดูคนเราพี่น้องทุกคน
อืมมื้อนี้มานามาหว่านก้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยพอดีว่าฝนตก พอดีเนาะ โอ้ บ่ได้หลุด คักคักอีหลีฝนมื้อนี้ ตกไห้งามอีหลีพี่น้องเอ้ย น้องบ่าวเผยก็มาฮอดไห้ฮอดนาแล้ว ฝนตกก็แต่เช้าๆพี่น้องเนาะแต่เมื่อคืนนี่ อ่า บรรยากาศอยู่ไห้อยู่นากะ หลังจากฝนตกแล้วกะ อุดมสมบูรณ์พี่น้องเนาะ ชุ่มชื่น อ๋อ หืม ลูกสาวแพรวา บรรยากาศตอนนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้องเนาะตกแบบ แปลกปกแปลกปกแปลกเนาะ ทั้งว่าเผยก็สิมาฮอดทางหน้าแล้วก็ขึ้นไปประกอบรถก่อนมาเนี่ย หันตีนเล็กใช่กับไปว่านพี่น้องเนาะติดตามเมืองน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะ อ่าว่านก้า อ่าลงไปไทยซะก่อน อืม มื้อนี้ก็ถือว่า มาว่านก้าเนาะมื้อวานนี่ก็มาแต่ขึ้นเฮือนน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ น้องบ่แสนมันคือสิบ่ได้ไปทางใดหรอกฝนตกมื้อนี้ ไปไป ดีหน้าไม่ลูกเสื้อผ้าผมมีใส่เลย
มี
เตียงกาตะปูทอนไปแหละ ว้าว บรรยากาศอยู่นะ เป็นอะไรลูก หืม คักบ่ บ่มีหอยบ่ มีหอยบ่ นั่งรถไถมาพี่น้องเนาะ อ๋อคักเลยดิบ้านนี้ฮอนยำไห้ยำนาแล้วทางบ่าวเผยกะเฮ็ดไห้เฮ็ดนาพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ได้ บุกกับไห้กับนาซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้าบ่เห็นทางบ่าวเผย ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าทางบ่าวเผย อ่า ถ่ายไห้ถ่ายนาก่อนพี่น้องเลยก็สิอัปเดตบรรยากาศน้ำไห้น้ำนาเนี่ยพี่น้องเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันไปลูกไปขึ้นเถียงไปนาไป ไปคอยเบิ่งเถียงไป ไปไปไป แล้วสี่ก็อยู่ล่างถ่านเลยเนาะ อืม ไปไป ไก่กะกินข้าวแล้ว เอาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ฮุบเครื่องฮุบของฮุบข้าวฮุบ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะ ออกมานอนไห้นอนนาแล้วบาดนี้ ยังเวิร์ดเท่านี้พี่น้องเนาะสิเมื่อเอาอีกอยู่เที่ยวนึง
เดี๋ยวนึงอันอสมหนึ่งพอนี้
อ่า ทั้งข้าวทั้ง ข้าวปลูก
ทั้งน้ำมันนี่
ข้าวสาร สบายดีป่ะลุงก่อน
สวัสดีป้าดุ้งอะไรพี่น้อง มันนี่ก็ฮุบเครื่องมาอันหน้าเนาะพี่น้องเนาะว่ามันลกก้ามือ
โลกาให้กาหากวานมานี่สิโลกเลย
พี่ลกแก้วเนาะ
วานกะเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะแต่ว่าทางบ่าวเผยกะ บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะว่าฝนตกแน่วานตกลิ้น บ่มีคันจ้องคันหยังก็เลย บ่ได้ถ่ายพี่น้องเนาะ อ่า ก็เลยพากัน ลุยเฮ็ดลุยหยังเลยถือว่าแล้วเรียบร้อย มีแต่ถ่ายหุดถ่ายหยังละบาดนี่ ถ่ายวาน ออกมาหน้าเหมือนนี้พี่น้องเลยเนาะ ตกแล้วบัดแดด บกไว้อยู่น้ำเนาะวานนี่คือลาย คือว่าอะไรดินยังบ่อิ่มพี่น้องเลย วันนี้ก็ถือว่าฮุบเครื่อง ผ้าห่ม นอนเชื่อมาออกมานอนนา เฮ็ดเวียก อยู่หน้าบัดนี้ จักหลายเวียกหลายแนวอยู่พี่น้องเนาะจักชีวานเข้าจักชีไปเอาพื้น ทานจุก็บ่มีนี่ เคลียร์เวียกนี่กันแรกกันมืออื่นมือฮือมือฮือ พอไปเอาพื้นลงเตามือฮือนี่ อ่าแก่ฝุ่น แก่ฝุ่นแก่เพื่อยแล้วขึ้นชายชนะนี่ อ่ายังหลายเวียกอยู่พี่น้องเนาะ ก็ได้แชทบอกทั้ง บ่อแสนไปแล้วว่าจัก สามสี่มื้อพุ่นแหละพี่น้องเนาะว่างๆเวียกก่อน จะออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเนาะ วันนี้ถือว่ามา ให้มาหน้ามา ซ่อมแปลง สังกะสอกสังกะสีก็ขาดหมดเลย โอ้ อ่า มีฮอดอ่าเงินชื่อสังสีใช่บาท อันนี้ก็ขาดไปแล้วตัวนี้ก็ ขาดไปแฟนหนึ่งเลยเนาะ ทั้ง เทิงหุ่นกั บนผ้าลงหันกับ ปองหนึ่ง หืม พาดีล่ะ
สบายดีป่ะลุง
มันเข้าโรงเรียนบ่
บ่มีมา
ฮะ
อยู่นะ
เพิ่นพักแล้ว
ยังอยู่ ปืนกับพักยาวเลย
เพิ่นพักยาวเลย อืม ถ้าแล้วหน้าพุ่นได้บ่นี่ เออ ปีหน้าเอ้ย
เขาอยู่ห้องปสองเลยได้
ขึ้นห้องประชองแล้วบ่บัดนี้ ปีหน้าพุ่นแล้วเดือนเก้าพุ่นแล้ว เออ เบิ่งสิเก็บเครื่องขึ้นเด้อพี่น้องไอ้บ้านนี่ เก็บเครื่องขึ้นก่อนลูกสาวก็คือบ่เก็บเครื่องขึ้นเลย
โม
ฮะ
โม
เก็บเครื่องขึ้นไหม
โม
อ้าว แม่ไปเติมพลังบ่เช้านี่
บ่
อ้าวคือว่านั่น
ตอนบัดตอนอันมาแจ้งมากินกับทอดไข่
เออกับทอดไข่
โดย
อืม
ฮ้อนดีเด้
ฮ้อนบ่ เขาฮ้อนกันแล้ว เบิ่งเบิ่งคอยแก้เครื่องกัน
แกะเครื่องเข้ามา
อืม
แกะ
แก้เครื่องฮุบเครื่องขึ้น เอาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาวันนี้ก็ ขนเครื่องขนของขึ้นเรียบร้อยก็ มาต่อกันอยู่เทิงเที่ยงบัดนี้ บรรยากาศ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่แดดมื้อนี้พี่น้องเนาะ ครึ้มคือจั่งฝนสิตกนี่แหละ ป้าเบิ่งม่วงไข่ก็ยำย่างอยู่ต้นตกต้นตาล มาเอา คือว่าน้ำลายวันนี้น้ำบกแหละพี่น้องเนาะ ทาง แม่รุ่นเพิ่นไป อยู่คันนอง ไปปลูกผัก มื้อนี้ทางบ่าวเผยกับคนเครื่องคนคอง ออกมาหน้าพี่น้องเนาะมานอน <coughs> นอนนา ว่า มื้อแลงนี่จะพากันนอนอยู่นามื้อแลงนี่ นอนนาเผากล้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หรือว่าซ่อมคันไร่คันนาไถหุดพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย ซี่พี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยจะได้ขอตัวจบคลิปแล้วพบพ้อกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสบายดี